ช่อง เวิร์คพอยท์ หมายเลข ยี่สิบสาม จับมือพันธมิตร วินวิน พี อาร์ พลัส นำทีมผู้บริหารโดยคุณทิพย์ทิติมา เปิดตัวรายการเรียลลิตี้ครั้งแรกของโลกกับ The Upgrade Presented by DA Plastic Surgery ที่ไม่ใช่แค่แปลงโฉม แต่นี่คือสงครามแห่งความงาม พร้อมผู้สนับสนุนรายการคุณเจนขวัญอินทวงศ์ Chief Executive Consult DA Plastic Surgery The Upgrade Presented by DA Plastic Surgery รายการเรียลลิตี้เปลี่ยนชีวิต พร้อมยกระดับชีวิตใหม่ให้หนุ่มสาวผู้มีฝันทั่วประเทศ กับการผ่านบททดสอบ ทั้งร้อง เล่น เต้น แสดง พร้อมโจทย์ในแคมเปญต่างๆ นอกจากนี้ยังมีโค้ชสามคน สามสไตล์ อย่างโค้ชบอยปกรณ์ โค้ชนัทมีเรีย และโค้ชมะตูมเตชิน โดยโค้ชทั้ง สาม คนจะงัด skill train ลูกทีมบนสงครามความงาม ฟาดทุก อี พี เดือดทุก อี พี และยังไม่หมดกับความเซอร์ไพรส์กับ สอง พิธีกรสุดว้าว ดีเจนุ้ยธนวัฒน์ และไมกี้ปณิธาน กับบทบาทใหม่ รับหน้าที่พิธีกรครั้งแรกในชีวิต
ค่ะที่มาที่ไปของรายการนะคะ คือเราอยู่ในวงการนี้มานาน แล้วก็รู้สึกว่าใช้ดาราศิลปินก็ค่อนข้างเยอะ ทุกคนแต่ล้วนหน้าตาดีทั้งนั้นเลย แล้วพี่ก็คิดว่าอ้าวถ้าบางคนอ่ะเขาไม่ได้หน้าตาดีแต่เขามีความสามารถ มันก็เอ้ยก็เลยอยากจะดันเด็กตรงเนี้ยให้รู้สึกว่าให้เขามีอาชีพให้เขามีแบบสิ่งที่ตัวเองใฝ่ฝันคืออยากจะเป็นศิลปินไอดอลอย่างเงี้ยค่ะ ประจวบเหมาะกับรู้จักคุณเจน ก็เลยไปขายโปรเจกต์นี้แล้วคุณเจนสนใจก็เลยร่วมมือกันค่ะ
คือเอ่อจริงๆแล้วจริงๆแล้วเนี่ยเราก็มีความชำนาญทางด้านการศัลยกรรมอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วก็พอเจนนี่อินโปรเจกต์อะแล้วมันรู้สึกตื่นเต้น เพราะว่ามันไม่ใช่แค่การเปลี่ยนให้เขาดูดีขึ้น แต่ว่ามันเป็นการต่อยอดอาชีพหน้าที่การงานเขาในวงการบันเทิงได้ต่อไปอีกค่ะไม่แค่ไม่ไม่ใช่แค่เปลี่ยนแบบแค่รูปลักษณ์ภายนอก เราเอาเด็กไป train พัฒนาความสามารถที่เขามีอยู่เนี่ยไปต่อยอดได้อีก
ก็อย่างที่พี่บอกนะคะว่าเราผสมผสานหลาย ๆ รายการที่เรามีประสบการณ์มาแล้ว ไม่ว่าจะเป็นรายการศัลยกรรมนะคะ contest ต่างๆ เราดึงจุดดีของทุกรายการความสนุกของทุกรายการเนี่ยมาปรุงให้รายการนี้เข้มข้นมากขึ้นค่ะ แล้วก็เราได้พิธีกรมากความสามารถมีความเซ็กซี่นะคะ แล้วก็มีความน่ารักผสมกันก็ทำให้รายการนี้
เซ็กซี่นี่หมายถึงใคร
ถ้าเป็นพี่นุ้ยแล้ว
พิธีกรที่มีความน่ารักและเซ็กซี่
ก็คือไมกี้ทั้งหมด
ไม่ใช่นุ้ยเลย
จริงๆก็ก็ได้ทั้งโค้ชที่ที่มีความสามารถนะคะ แล้วก็ได้พิธีกรที่ผสมลงตัวกันมากๆสำหรับรายการนี้ อีกทั้งได้ผู้สนับสนุนที่ที่มีความเชี่ยวชาญนะคะที่จะทำให้รายการนี้ประสบความสำเร็จได้นะคะ ก็เป็นส่วนสำคัญมากๆในการทำรายการที่เกี่ยวกับศัลยกรรมค่ะ ต้องเป็นโรงพยาบาลที่มีความน่าเชื่อถือนะคะ ซึ่งเราดูแลตรงนี้เป็นพิเศษด้วยค่ะ
วันนี้ในฐานะที่ตินานะคะ
แหม่ม
ไม่อะ
อย่ามองตรง
ดีว่าดีว่า
โอเคค่ะ ขอโทษค่ะ คือแหม่มอะค่ะ ก็ในฐานะเป็นนักแสดงด้วยนะคะ แล้วก็ผ่านการศัลยกรรมมาในระดับเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็อาจจะพอดูอะไรออกบ้างนะคะว่าคนไหนทำออกมาแล้วจะได้ประมาณไหน เราก็เลยมามีหน้าที่เป็นกรรมการท่านหนึ่ง
อยู่ร่วมรายการด้วยพี่แหม่ม
ค่ะ
저희는 그 계속 그 수술 결과 이런 걸 되게 노력을 많이 해왔기 때문에 어, 어떤 분이 와도 최선의 결과를 낼 자신이 있습니다. 준비돼 있고 누구든지 방문해 주시면 어, 저희가 어, 아주 아름다운 얼굴, 멋있는 얼굴로 어, 좋은 보답을 하겠습니다. 감사합니다.
คุณหมอจะบอกว่าขอบคุณมาก
네, 오, 맞죠. 대박. แปลเลยครับ
พี่ล่ามแปลเลยครับพี่ล่ามพี่ล่ามพูดดังหน่อย
พูดดังๆหน่อยครับ
คุณหมอบอกว่าพร้อมที่จะทำให้สวยแล้วก็หล่อพร้อมเต็มที่ค่ะ เพราะว่าทางโรงพยาบาลนะคะ พร้อมที่จะรับคนมาทำให้สวยอยู่แล้ว แล้วก็มีมาตรฐานมั่นคงอยู่แล้วนะคะ ก็เลยแบบพร้อมยินดีที่จะต้อนรับคนที่เข้างานเข้าร่วมงานด้วยค่ะ
ตื่นเต้นมากครับผมก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทาง เวิร์คพอยท์ มากๆนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณช่อง สาม ด้วยครับผมที่ให้โอกาสผมได้มาทำงานพิธีกรนะครับ ก็พิธีกรหน้าใหม่ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
โค้ชพูดแทบตายพิธีกรพูดคนเดียวปรบมือเลย
คุณคุณนุ้ยคุณนุ้ยเสริมนิดนึงครับความสนุกที่ผู้ชมจะได้รับรายการนี้ครับ
โอ้โห รับรองความสนุกแน่นอนฮะกับรายการของเรา The Upgrade นะครับ แค่เริ่มต้นก็สนุกแล้วกับการรวมตัวกันของทาง เวิร์คพอยท์ วินวิน พี อาร์ Plus แล้วก็ DA Plastic Surgery นี่คือการการันตีว่าสาม Big Big เขาเรียกว่า
Company
สุดยอด
Big Company
Combination Company อะไรอ่ะ
บริษัทไงบริษัท
เกิดนึกไม่ออกใช่ไหมเออ
Big Company
เป็น Big Company กับการ Combination ที่ลงตัวที่สุดนี่แค่เนี้ยก็สบายใจได้แล้วว่ารายการสนุกสนานอย่างแน่นอน
ตีหน้าตัวหูหลุด
ทำไมฮะ
อันนี้แน่ใจได้ใช่ไหมว่าเรายังไงฮะ
ใครปล่อยคิวคะใครปล่อยคิว
ขาดเลยเหรอฮะ
เอาไว้หัวก่อน
หล่นพอดี
โอเค เพราะยังไง เพราะฉะนั้นยังไงก็รับรองความสนุกสนานอย่างสนุกสนานอย่างแน่นอน แค่แถลงข่าวยังทำไมฮะ
เต้น
เฮฮาขนาดนี้เออ
โค้ชบอยนะครับ บอยก็ดีใจ
ไม่ใช่บอยอยู่นู่น
คุณอยู่นู่นอ่ะคุณก่อนเลยก็ได้
เสียงเหมือนด้วยก็เอาพี่พี่นัทก่อนเลยครับ
พี่นัทพี่นัท
พี่นัทไปเลยจ้ะ
ขอบคุณค่ะ ขออนุญาตนะคะขอสวัสดีขอบคุณมากค่ะที่ให้เกียรตินัทนะคะในในการได้มาเป็นโค้ชเอ่อในครั้งนี้เป็นครั้งแรก แล้วก็เอ่อรู้สึกดีใจเป็นเกียรติ แล้วนัทรู้สึกได้ประสบการณ์ใหม่ๆ นอกจากตัวเองแล้วเนี่ยอย่างน้อยก็ได้ถ่ายทอดบางสิ่งบางอย่างที่มีตัวเองมีในความสามารถที่ตัวเองถนัด แล้วก็ถ่ายทอดให้กับน้องๆนะคะ ก็เชื่อมั่นว่าเอ่อทุกๆคนจะร่วมลุ้นไปกับพวกเรา เพราะตัวนัทเองนะก็ลุ้นมากๆในทุก ๆ ครั้งนะคะ แล้วก็มันสนุกมันตื่นเต้นมันเร้าใจ มันมีความประทับใจและมันมีอะไรที่ให้เราค้นหาอีกมากมาย เพราะฉะนั้นห้ามพลาดค่ะ
บอยบอยอย่าให้ผิดหวังคุณบอยอย่าให้ผิดหวัง
โทษครับ ก็ก็สำหรับผมที่ที่ผมมารับหน้าที่เป็นโค้ชในรายการเนี้ยอย่างที่ผมได้พูดไปตอนแถลงข่าว ผมรู้สึกว่ารายการนี้น่าสนใจด้วยตัวคอนเทนต์ของรายการเองอยู่แล้วที่แบบใหม่นะครับแล้วก็ไม่เคยมีใครทำอะไรเงี้ยก็คือการที่นำเด็กที่เขามีศักยภาพอยู่แล้ว ที่พร้อมจะพัฒนาต่อนะฮะแต่ว่าเขายังขาดโอกาสในบางอย่างนะฮะก็เหมือนกับถ้าความสามารถเขาได้ แรง push แรง drive เขาได้ เราก็พร้อมจะผลักดันเขาต่อนะฮะในการที่จะไปอัปเกรดเขาให้เขากลับมาเป็นศิลปิน เป็นนักแสดง แล้วก็เป็นคนที่ทำงานอยู่ในวงการบันเทิงตรงนี้ผมรู้สึกว่ามันสนุกด้วย แล้วมันก็เป็นการที่เหมือนให้โอกาสน้องๆด้วยนะครับแล้วก็จากที่ถ่ายมาเนี่ย มวลรวมของรายการอ่ะมันดีมากๆนะครับเพราะว่าอย่างของฝั่งพวกผมเนี่ยโค้ชกัน สาม คนเนี่ยมันก็มีทั้งการขับเคี่ยวนะฮะมีการแย่งชิงก็คือดุเดือดนะฮะแล้วก็มี part ของความสนุกสนานของทางพิธีกร แล้วก็ความน่ารักของพิธีกรอีกท่านหนึ่งด้วยคือน้องไมกี้เนี่ยผมว่า ลงตัว
แย่งพูดไปหมดแล้ว เอาเป็นว่าถือว่าเป็นกำไรของตูมดีกว่าครับ เพราะว่าจริงๆอ่ะพี่บอยก็คือแบบเป็นไอดอลการแสดงของตูมอยู่แล้วอ่ะแล้วพี่นัทคือตูมฟังเพลงพี่นัทตั้งแต่ตูมเด็ก ๆ แล้วอ่ะคือพูดง่ายๆก็คือการที่เราได้มานั่งร่วมงาน และก็คือเป็นโค้ชร่วมกันหันไปซ้ายขวาเจอพี่บอยพี่นัทน่ะเรารู้สึกแบบแค่เนี้ยก็คุ้มแล้วกับการได้มาทำงานตรงเนี้ยครับ อีกทั้งตูมมองว่าการศัลยกรรมทุกวันเนี้ยครับมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวของคนทั่วไปแล้ว มันไม่ใช่เรื่องน่าอายหรือต้องมาแอบทำหลบๆซ่อนๆทำกันแล้วครับเพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นรายการศัลยกรรมอย่างเดียวครับ แต่มันจะเป็นเวทีที่จะเปลี่ยนและอัปเกรดชีวิตคนได้จริง ๆ ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมาลุ้นดีกว่าครับว่า สิบสอง ตุลาคมนี้ชีวิตคนดูทางบ้านจะอัปเกรดไปกับรายการด้วยหรือเปล่า
สวยมากอ่ะเดี๋ยวพี่พีชพี่ปูฝากเชิญชวนรายการอีกทีหนึง
เชิญเลยฮะเชิญเลยฮะ
พี่พีชพี่ปู
เป็นตัวแทนเชิญชวนนะคะ
เชิญฮะสาม partner ฮะอยู่ด้วยกันเลยฮะ
เชิญเลยค่ะ ก็เป็นการรวมตัวของสาม partner นะคะที่ตั้งใจผลิตรายการนี้ แล้วก็ผลักดันน้องๆนะคะ ให้ก้าวสู่ดาวดวงใหม่ในวงการบันเทิงนะคะ ก็เห็นสนุกสนุกอย่างเงี้ยแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยฟาดฟันกันจริงๆนะคะสามโค้ชเนี่ยพร้อมจะผลักดันน้องๆนะคะเขาทุ่มเทกันมากนะคะ รายการมีความสนุกครบรสนะคะ ฝากติดตาม สิบสอง ตุลาคมนี้ สองทุ่มค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอปิดโชว์ด้วยของพี่ตินาได้ไหมฮะ
รอดูในรายการค่ะ
ขอเป็นโชว์ใส่ตุ้มหูให้ดูหน่อย